สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับมื้อนี้ผมจะมาแนะนำพี่แนะนำน้องในการกำจัดหนอนกำจัดแมลงศัตรูพืชออกจากต้นไม้เฮาครับโดยที่บ่ต้องเสียเงินจักบาทครับพี่น้องโดยอาศัยเศษของใช้ในครัวเรือนเฮานี่ล่ะครับนี่ก็เป็นบรรดาต้นไม้ของคุณนายเพิ่นครับที่ผมใช้วิธีการนี้ล่ะครับในการกำจัดแมลงแถมยังเป็นปุ๋ยน้ำเป็นฮอร์โมนเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาใบเขียวงามนำครับแต่ก่อนที่งามได้จั่งซี้ก็ผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมาอยู่ครับนี่ครับตัวหนึ่ง <laughs> หอยทากครับหอยทากน้อยก็เป็นศัตรูพืชอย่างหนึ่งครับพี่น้องที่มักสิมากัดกินต้นพืชต้นไม้เฮาครับนอกจากนั้นแล้วก็นี่ครับตัวนี้เป็นตัวเด็ดเลยครับพี่น้องบ้งตัวเขียวๆนี่ครับถ้าลงได้กินแล้วนี่โอ้ยใบกุดยอดกุดหมดครับใบนี่ซอยเป็นหู้เป็นหู้หมดแล้วครับถ้าเพิ่นได้กินแล้วหอยทากก็มีบ้งก็มีนี่ก็แมงแค้นครับหรือแมงแข้งนั่นนะครับพี่น้องตัวนี้ก็มักมาเจาะกินน้ำต้นกระบองเพชรครับคือกันกับหอยทากครับมักกินต้นกระบองเพชรนี่ก็ต้นกระบองเพชรลูกสาวเลี้ยงไว้ครับนี่ก็เป็นบรรดาไม้ด่างที่คุณนายเพิ่นปลูกไว้ล่ะครับถูกบ้งกินจนด้วนจนกุดหมดครับเบิ่งใบมันครับแหว่งไปหมดครับผมเบิ่งครับไข่แมงบี้ครับเดี๋ยวมันก็ออกเป็นหนอนมากัดกินครับแบบนี้ตั๊กแตนก็มาครับ <laughs> บ่ฮู้ว่ามาจับซื่อๆแล้วสิมาจอบกินนำเขาบ่บุนี่ครับแต่ว่าหลังจากที่ผมใช้สูตรเด็ดวิธีนี้แล้วต้นไม้ก็บ่มีมดบ่มีแมงบ่มีศัตรูพืชมากัดมากินครับพี่น้องพวกหนอนบ้งพวกหอยทากพวกมดพวกแมงต่างๆก็จะบ่มารบกวนครับแถมสูตรเด็ดสูตรนี้ก็ยังเฮ็ดให้ต้นไม้ของเราเจริญงอกงามดีครับเฮ็ดให้ต้นไม้เราปลงยอดแตกกิ่งแตกใบดีครับพี่น้องนอกจากที่ใช้กับไม้ดอกไม้ประดับได้แล้วยังใช้กับพืชผักสวนครัวได้ครับบ่ว่าสิเป็นหมากพริกมะเขือพืชผักต่างๆครับก็สิเฮ็ดให้ติดดอกออกผลได้ดกครับผมลองติดตามเบิ่งครับว่าสูตรเด็ดคืออิหยังนี่แหละครับเศษสิ่งเหลือใช้จากครัวเรือนที่ผมเว้าถึงครับเปลือกไข่ธรรมดานี่แหละครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเฮ็ดน้ำยากำจัดหนอนกำจัดแมลงศัตรูพืชจากเปลือกไข่ครับรวมไปถึงเป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมนใส่พืชผักสวนครัวใส่ต้นไม้ของเฮานำครับพี่ๆน้องๆหลายคนก็คงสิทราบกันดีครับว่าเปลือกไข่นั้นอุดมไปด้วยแคลเซียมครับรวมไปถึงมีโพแทสเซียมนำครับซึ่งก็เป็นปุ๋ยที่พืชหรือว่าต้นไม้ต้องการครับเฮ็ดให้มีใบเขียวออกดอกและก็ติดหมากติดผลไวผลบ่ร่วงครับหลายคนก็คงสิเคยใช้วิธีการนี้ครับคือทุบๆเปลือกไข่ให้ละเอียดแล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้ครับรดน้ำลงไป แต่ว่าวิธีการนี้กว่าต้นไม้เฮาสิดูดซึมเอาแคลเซียม เอาโพแทสเซียมที่มันย่อยสลายให้ต้นไม้เฮานี่ มันก็หึงครับก็ใช้เวลานานครับผมบ่ทันใจครับมื้อนี้ผมมีวิธีอีกวิธีหนึ่งครับมาแนะนำครับที่ใช้ได้ทันใจครับ นั่นก็คือวิธีการเฮ็ดน้ำยาเปลือกไข่ครับ รับรองเลยครับว่าวิธีการนี้ได้ผลรวดเร็วครับพี่น้อง แถมป้องกันแมลงศัตรูพืชได้นำครับ เริ่มต้นเราเอาเปลือกไข่ที่เรามีนั่นแหละครับ มาทุบๆๆๆให้มันละเอียดก่อนครับพี่น้อง ละเอียดเท่าใดแฮ่งดีครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปปั่นครับ ปั่นให้เป็นผงครับไผบ่มีเครื่องปั่นก็เอาไปตำก็ได้ครับ ใส่ครกตำตำให้ละเอียดครับตำให้เป็นผงคือมือนี่ครับก็ใส่ได้คือกันครับ อันนี้ก็ผมใช้วิธีการเอาเครื่องปั่นครับ เพราะว่าผมขี้คร้านตำครับผม รอบแรกปั่นยังบ่ละเอียดปานใดครับ เอามาปั่นรอบสองครับ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงครับผมบ่ต้องใส่หลายเด้อครับ เดี๋ยวเราสิไปผสมน้ำทีหลังอยู่ หลายคนอาจสิสงสัยครับ ว่าเป็นหยังน้ำเปลือกไข่มันจั่งสามารถไล่มดไล่แมลงศัตรูพืชได้ก็เฮ็ดให้พืชเฮ็ดให้ต้นไม้ของเรางามได้ เปลือกไข่แข็งๆที่เราเห็นนั่นจะอุดมไปด้วยแคลเซียมครับ แถมยังมีโพแทสเซียมนำครับ เยื่อหุ้มไข่ที่อยู่ในเปลือกไข่ก็จะมีกรดอะมิโนโปรตีนครับ แคลเซียมฟอสเฟต โพแทสเซียม และก็กรดอะมิโนโปรตีนนั่นแหละครับเฮ็ดให้ต้นไม้ของเรางามครับ แล้วสารแคลเซียมคาร์บอเนตครับที่มีฤทธิ์เป็นด่างครับก็จะช่วยป้องกันมด ป้องกันแมลงศัตรูพืชครับ นี่ผมก็ปั้นจนละเอียดแล้วครับเราสิได้น้ำเปลือกไข่เข้มข้นครับ เดี๋ยวเทออกกันครับ เดี๋ยวปั้นเอาหลายๆครับ นี่แหละครับ สารตั้งต้นน้ำยาสูตรพิเศษของเรา หลังจากที่เราปั้นจนละเอียดได้น้ำยาเปลือกไข่ที่มันเข้มข้นแล้ว มันก็สิมีเปลือกไข่น้อยๆครับ ที่มันอยู่ตรงก้น เดี๋ยวบัดนี้เราสิเอาไปกรองครับ เป็นหยังเราจั่งเอาไปกรอง ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราสิเอาไปฉีด เอาไปพ่นเอาครับ เดี๋ยวถ้าเราบ่กรองออก ก็เศษเปลือกไข่น้อยๆมันสิไปอุดตันตรงบริเวณหัวฉีดที่เราพ่นครับ แต่ถ้าไผบ่อยากเอาไปฉีดพ่นเพื่อที่จะป้องกันมดป้องกันแมลงศัตรูพืช แค่เอาไปรดให้ไปเป็นปุ๋ยก็บ่จำเป็นต้องกรองครับ แต่ว่าจุดประสงค์ของเรามื้อนี้ก็คือเรามาเฮ็ดน้ำยาเปลือกไข่เพื่อเอาไปกำจัดศัตรูพืช กำจัดหนอน กำจัดแมลงครับ พวกหอยทากที่มันมากินต้นไม้เราครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องกรองครับ หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำยาเปลือกไข่สูตรเข้มข้นแบบนี้ครับพี่น้อง แต่เรายังเอาไปใส่เลยบ่ได้ครับ เราต้องมีการผสมอัตราส่วนก่อนครับ อัตราส่วนที่เฮาสิใช้ครับสูตรนี้ก็คือเฮาสิใส่น้ำ 3 ลิตรครับ นี่ผมก็เตรียมน้ำมา 3 ลิตรครับ ขวดละ 1.5 ลิตรครับ เดี๋ยวเทลงไปเลยครับ น้ำเปลือกไข่ที่เฮาได้จากการปั่นก็จะเป็นน้ำเปลือกไข่เข้มข้นครับ ถามว่าเข้มข้นส่ำใด ก็ประมาณน้ำข้าวหม่าครับ หรือว่าน้ำซาวข้าวครับ เข้มข้นประมาณนั้นครับ หลังจากที่เฮาได้น้ำแล้ว บัดนี้เฮาสิมาผสมกันครับ อัตราส่วนที่ใส่ครับ น้ำเปล่า 3 ลิตร ต่อน้ำเปลือกไข่เข้มข้น 750 ซีซีครับ แต่ถ้าใส่เป็นผงเปลือกไข่ ก็ให้ใส่น้ำ 1 ลิตร ต่อผงเปลือกไข่ 1 ช้อนแกงครับ ผมใส่แก้วกาแฟนี่ในการตวงครับ แก้วกาแฟนี่ก็ 9 ออนซ์ครับ ออนซ์หนึ่งมันก็ 28.5 ซีซีครับพี่น้อง ผมใส่ไป 3 ถ้วยครับ บวกลบคูณหารแล้วก็เกินไปนิดหน่อย บ่ต้องไปซีเรียสครับพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วก็คนให้เข้ากันดีๆ ครับ ได้แล้วครับ น้ำยาเปลือกไข่กำจัดมดแมลงศัตรูพืชครับ เฮาสิใช้เอาไปฉีดครับ หรือว่าเฮาสิใช้ใส่ในบัวเอาไปรดก็ได้ครับผม ผสมขึ้นจากน้ำเปลือกไข่เข้มข้น แต่ถ้าไผใช้ผงเปลือกไข่แบบนี้ ก็ให้ใส่ผงเปลือกไข่ 1 ช้อนแกงต่อน้ำ 1 ลิตร ผสมให้เข้ากันแล้วก็เอาไปฉีดพ่นได้เลยครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปฉีด เอาไปพ่นกันครับ บัดนี้ก็เอาฟ็อกซี่มาแบบนี้ล่ะครับ เอามาก็ตักใส่ ตักใส่ เต็มแล้วก็เอาไปฉีด เอาไปพ่นครับ บ่ต้องมีพิธีรีตองอิหยังมากมายหรอกครับ <laughs> อีกวิธีการหนึ่งครับ ถ้าเฮาบ่ใช้วิธีการฉีดหรือว่าวิธีการพ่นทางใบครับ ก็ใช้วิธีการหดเอาครับ ก็ใช้บัวรดน้ำธรรมดานี่แหละครับมา แล้วก็ตักน้ำแล้วก็เอาไปหดครับ ก็ขึ้นอยู่กับต้นไม้เฮาครับ ว่าต้นไม้เฮาใหญ่เฮาน้อยส่ำใด ถ้าเฮาใช้วิธีการหด ก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้ของเฮานี่ ดูดซึมเอาแคลเซียมฟอสเฟต เอาโพแทสเซียมที่มันเป็นปุ๋ยนี่ ไปใช้ได้ดีอีกทางหนึ่งครับ นี่พร้อมแล้วครับ บัดนี้เฮาก็จัดการฉีดพ่นเลยครับ หม่องใดที่มด ที่แมง ที่หนอน ที่ด้วงมันกิน ที่หอยทากมันกินครับ เฮาก็ฉีด ฉีด ฉีดไปจั่งซี้ครับ พวกมดแมลง พวกหนอนต่างๆ หอยทงหอยทากก็สิบ่มารบมากวนต้นไม้เฮาล่ะครับพี่น้อง ด้วยเหตุผลที่ว่าแคลเซียมคาร์บอเนตครับ ที่อยู่ในเปลือกไข่ที่มีฤทธิ์เป็นด่างนี่ พวกมด พวกแมลงศัตรูพืชต่างๆ นี่ มันบ่มัก มันบ่ชอบครับ มันก็สิบ่มากวนครับ แค่นั้นยังบ่พอครับ แคลเซียมฟอสเฟต โพแทสเซียม แล้วก็กรดอะมิโนโปรตีนที่อยู่ในเปลือกไข่ครับ ยังเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับต้นไม้ ให้กับพืชของเฮาครับ เฮ็ดให้ต้นไม้ เฮ็ดให้พืชของเฮานี่แข็งแรงครับ มีใบเขียว ออกดอก และก็ติดหมาก ติดผลไวครับ ดอกก็บ่หล่น ดอกก็บ่ร่วง ผลก็บ่ร่วงครับ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดครับ บ่ว่าไผสิปลูกต้นบอนสี ปลูกว่าน ปลูกยา ปลูกต้นไม้สวยงาม หรือว่าสิเอาไปใช้กับพืชผักสวนครัวก็ได้หมดครับพี่น้อง ผมเองก็ได้ใช้น้ำยาเปลือกไข่นี่แหละครับ ในการบำรุงต้นไม้ให้คุณนายเพิ่นครับ อันนี้ก็จะเป็นหว่านรวยบ่เลิกครับ ของคุณนายเพิ่นที่เพิ่นปลูกไว้เพิ่นขยายไว้ครับ โอ้ยหลายครับ ตอนแรกๆก็บ่งามหรอกครับ เพราะว่ามีด้วง มีบ้ง มีหอยทากมันมักมากินครับพี่น้อง มันก็จะเป็นใบกุด มันก็จะเป็นยอดกุดบ่แตกหน่อออกมาครับ พอใส่สูตรเด็ดน้ำยาเปลือกไข่แบบนี้ครับผม มดแมลงมันก็บ่มากวนครับ แถมเป็นปุ๋ยเฮ็ดให้ใบเขียวจั่งซี้ล่ะครับ เบิ่งแหน่ครับ ได้การบ่ครับพี่น้องวะ อันนี้ก็เป็นไม้ด่างของเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นเอามาแต่ไสบุ <laughs> ต้นนี้นี่ครับ เห็นต้นน้อยๆนี่ครับ ถืกกินกูดหมดครับ หัวก็จะได้ป่งออกมาครับ อันนี้ก็แหว่งครับ เอาฉีดลงไปจั่งซี้แล้ว บาดนี้ก็จะบ่แหว่งแล้วครับ ต่อไปก็สิบ่มีหยังมารบกวนแล้วครับ อันนี้ก็กำลังฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ครับ ต้นนี้ก็ได้การครับ นอกจากที่ฉีดสิพ่นเพื่อที่จะป้องกันแมลงป้องกันศัตรูพืชแล้ว เราก็เอามาหดจั่งซี้ก็ได้คือกันครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้ของเรานี่ดูดซึมทางรากครับ ให้ต้นไม้เขียวงามครับผม แบบนี้ก็สิได้ผลประโยชน์ ได้ประโยชน์คูณสองเข้าไปอีกครับพี่น้อง หดจั่งซี้ล่ะครับ ไผบ่ฉีดบ่พ่นก็ได้คือกันครับแบบนี้ ต้นบักนาวครับ เอามาหดจั่งซี้ดีกว่าครับ รากจะดูดซึม ต้นนี้เขียวงามเลยครับ หดแบบนี้ข้อดีอีกอย่างก็คือ มันเป็นการหดน้ำไปในโตครับ นอกจากสิเอาหดต้นดอกไม้ให้คุณนายเพิ่น ให้มันงามกันมดกันแมลงศัตรูพืชแล้ว เราก็เอามาหดต้นมะเขือได้ครับ ต้นบักพริกบักนาวได้ ก็จะเป็นการเฮ็ดให้ต้นบักพริกมะเขือเฮานี่ก็ผลมันติดดีครับ ผลบ่หล่น ดอกมันบ่หล่นครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำผมเตรียมไว้ น้ำนี้ บัวรดน้ำนี่ก็สิ 2 ลิตรครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผงเปลือกไข่ที่ผมผสมไว้ครับ ที่ผมปั่นแล้วผมผสมไว้ ในนี้ผมก็จะใส่ผงเปลือกไข่ไป 10 ช้อนแกงครับพี่น้อง กะในนี้น้ำ 2 ลิตร กะอัตราส่วนที่เฮาสิใส่ก็คือน้ำ 1 ลิตรต่อผงเปลือกไข่ 1 ช้อนแกงครับ ทีนี้ผมก็สิแบ่งเป็น 10 ส่วนครับ <laughs> 10 ส่วน ในนี้น้ำ 2 ลิตร นี่ผมก็สิใส่ไป 2 ส่วนครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับผม ผสมลงไปครับ ใส่ดู อีกจักหน่อย เอา ได้แล้วครับ บัดนี้เราผสมให้มันเข้ากันครับ แล้วเราเอาไปหดเลยครับพี่น้อง ในการครับ หดจั่งซี้เลยครับ หดแบบนี้ครับ ปุ๋ยเปลือกไข่เฮาก็สิมีแคลเซียมฟอสเฟตครับ ก็สิดีต่อไอ้ต้นพืช ที่มันสิดูดซึมเอาฟอสเฟตไปบำรุงดอก บำรุงหมากมันครับ เฮ็ดให้มันติดหมากติดดอกดีครับพี่น้อง นี่ก็หมากน้อยครับ อันก็หมากหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็ดอกกำลังติดครับ ลองเบิ่งครับ เอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ รับรองว่าได้การครับ